เมื่อกี้พระอาจารย์อธิบายไปแล้วเนาะ แล้วตามนั้น <laughs> ไม่ต้องอธิบายต่อ ก็มีแค่นั้นแหละพูดทีไรก็เหมือนเดิมอ่ะ จะกอเขยกอไก่อะไรก็ได้หมดอ่ะ แล้วก็ย้อนลงที่จิต เหมือนที่หลวงพ่อบอก หลวงปู่นะ บุญจะถ้ำผาผึ้งอ่ะ พุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจอ่ะ พุทโธเป็นความคิดเป็นคำพูด เป็นความคิดที่เราคิดเองเราจัดระเบียบขึ้นมาเป็นคำพูดคำพูดในใจเพราะตัวความคิดเนี่ย ไม่เป็นคำพูด หรือเสียงในใจก็เป็นรูปใช่ไหมรูปภาพในใจมีสองอย่าง บางทีก็มีแต่รูปบางทีก็มีแต่เสียงบางทีก็มีทั้งรูปและเสียงในใจ คือความคิดมันมีอยู่แค่นั้นแหละ ในรูปน่าจะมีเราก็ได้หรือเป็นคนอื่นก็ได้ อันนี้ คำว่าพุทโธก็คือความคิดอันนึงแต่เราสร้างขึ้นมา สร้างมาเป็นเหยื่อล่อหลวงพ่อบอกเป็นเหยื่อล่อปลา นั่นแหละแล้วก็ย้อนอยู่ที่จิต พุทโธใจรู้พุทโธเป็นคำพูดจะคำพูดอะไรก็ได้แล้วพุทโธก็ใจรู้ว่าตอนนี้บริกรรมอยู่ กำลังท่องพุทโธอยู่แล้วพุทโธเสร็จก็ย้อนมาดูใจ ใจเบื้องต้นมีสองอย่างเพ่งกับเผลอ มาหัดรู้ มีแค่นี้จริงๆทำแค่นี้ แล้วก็ทำแค่นี้ตั้งแต่เริ่มต้นภาวนา จนตายไปก็ทำอยู่แค่นี้แหละ ทุกวันนี้ ผมก็ทำอยู่แค่นี้ ไอ้ที่เข้าความรู้ความเข้าใจเท่านั้นที่มันเปลี่ยนแปลง แต่กรรมฐานก็มีอยู่แค่นี้แหละ ทุกอย่างเป็นเรื่องของจิตหมดที่เหลือมันพัฒนาไปเอง พัฒนาตั้งแต่สติสมาธิแล้วก็ปัญญา สุดท้ายมันจะเป็น ความหลากหลายทั้งหลายก็คือประสบการณ์ ประสบการณ์เหมือนคนเราอ่ะจะแก่มาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรที่ว่ากันอย่างนั้นนะ เป็นประสบการณ์ เหมือนอาชีพต่างๆอ่ะ เหมือนนักบินอ่ะ ก็ต้องมีประสบการณ์ ถ้านักบินจบเมื่อวานเพิ่งจบแล้ววันนี้ขึ้น ไปบินเนี่ย <laughs> เราบอก ขอยินดีกับผู้โดยสารเที่ยวนี้เราได้นักบินจบใหม่เมื่อวานมาบิน ใครกล้าขึ้นบ้าง นะ เขาไม่กล้าขึ้นหรอกมันก็ต้องเขาก็ต้องเป็นผู้ช่วยก่อนนะเป็นโคไพลอตอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ เหมือนกัปตันเรือ ทหารเรือทั้งหลายก็เหมือนกัน ต้นหน กว่าจะเป็นผู้ช่วยโอ้ไต่ระดับเยอะมากกว่าจะได้เป็นกัปตันเรือ แบบก็แบบเดียวกันนะภาวนา เพราะที่เขาได้มาคือประสบการณ์ หมอก็ต้องเอาประสบการณ์ หมอจบใหม่ใครกล้า จบเมื่อวานยังไม่ได้ใช้ทุนเลย <laughs> รู้สึกเอ๊ะชีวิตชักแฝงในเส้นด้าย <laughs> เอาเลย